ผู้ใดไผมันเนาะ
ครับ
แนวมันนี่เนาะโยมเนาะ
ครับ ครับปู
บางคนก็เห็นเป็นพุทธโตจังซี่ บางคนก็เห็นเป็นโตมันถือก็มี งวดบ่หันก็มาอยู่แต่เขามาอยู่แต่ว่าทางมือผู้ใดเขามา
แต่ว่าบ่ได้มาทายงวดว่าหันเขาที่ว่าบัดไปเฮ็ดข้าวอยู่ดอนบ่ได้มาทาย
อืม
อ๋อ
<laughs> เสียดายอยู่งวดว่าหันบ่ได้มาทาย
ก็เฮ็ดมาหลายงวดแล้วบ่ครับ
ก็ปกติก็สวดมนต์ทำวัดทุกวันศีล ทุกสวดการทำวัดสวดมนต์เนี่ยทำเสมอแต่ว่าเฮ็ดน้ำมนต์จะเฮ็ดวันศีล
เราเฮ็ดเฉพาะวัดพระอย่างเดียว
ทุกวันพระ เฮ็ดวันพระ เฉพาะยามวันพระ
อ๋อ
วันธรรมดาก็เจริญพุทธมนต์ทำวัดสวดมนต์ธรรมดา
ครับ
ก็บ่ได้ เป็นไร
เฮ็ดใส่โอ่งเลยบ่ครับหรือว่าเฮ็ดใส่
จะเป็นอ่าง
เป็นอ่างครับเป็น
อ่างน้ำมนต์
อ่างน้ำมนต์
อยู่ในอ่าง เมื่อก่อนก็น่าจะเป็นดอนปูตา
โดนปุตา
ก็เลยมาขอแบ่งต่างเป็นวัดกับโรงเรียน สิ่งให้แบ่งกัน
ครับ
ดอนปูตา
บนผู้ตายอยู่ข้างหลังปัจจุบันอยู่ข้างหลัง
งาน
โดนปุตา
ปัจจุบันดอนปูตาก็อยู่ข้างหลัง
อยู่นี่ พระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดหลายอย่างดิเพิ่นทั้งไล่ปอบทั้งรักษาคนทั้งอีหยังหลายอย่างเด้บ่ได้เฮ็ดน้ำมนต์อย่างเดียวเด้
อ๋อ และมีไล่ปอบด้วยอืม
เพิ่นก็ดูหม้ออีหยังนั่น ยังคนหาบ่เจอเพิ่นก็ดูให้ว่าอยู่ไสอยู่ไสจังซี่
ครับ
หลายอย่างก็บ่นนทิยาบ่เคยบอกถึงตรงนี้เนาะ ผู้มาใหม่ก็สิบ่รู้
อ๋อ
ก็เว้าเกินๆซำนี้ก็พอแล้วเนาะว่าความเป็นมาจังซี่
มันเป็นไปเป็นมากกับนี่คือยังโยมเล่าเอานั่นก็บ่ได้อย่างไร
ครับก็คือถ้ามี ชาวบ้านถูก อย่างว่าเนาะสิ่งที่มองไม่เห็น
คุณใส
เข้าใจ
ไสยศาสตร์พวกปอบพวกอะไรนะ
มีพวกคุณใสพวกสิ่งบ่ดีสิ่งอัปมงคลก็มาหาเพิ่นเพิ่นก็สิ
ครับ
ซอยรดน้ำมนต์ให้ เป็นทำนองนี้บ่ครับ
แม่นทำนองนี้ แต่ว่าก็บ่อยากให้ออกโลกโซเชียลอหย่างซี้นะโลกที่จริงมันหลายนะ
ครับ
สุดแท้เรื่องโง่นี่บางคนก็มีความเชื่อบางคนก็บ่เชื่อ
เป็นปากต่อปากกันดี
ปากต่อปากผู้ดีก็ดีผู้บ่ถือก็ว่าเฮาบ่ดี
ครับ
เลยบ่อยากให้เป็นโลกที่จริง
อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะที่ผู้ให้ก็คือเบอร์แมนว่าจะนั่นก็ คือแบ่งปันกันถ้ามี
แบ่งปันกันแล้วแต่บุญวาสนาผู้ใดเบิ่งออก ก็เบิ่งบ่ยากดอกก็คิดว่าเบิ่งบ่ยากดอก
เป็นโตชัดนิดหน่อย
เป็นโตค่อนข้างจะชัด
ค่ะ
ผู้มาจากงวดเหรอครับ
เพิ่นก็เฮ็ดทุกงวดเด้ออาจารย์แต่ว่าหังบางเทื่อเขาก็ไปเฮ็ดบ่ได้มาทาย
ปี 63
หก
แหม
ถูกมาทั้งปี
มาตั้งปีเนาะ
เห็นไหมผมขึ้นคอนเทนต์น่ะ
แต่เรายังไม่รู้
มันเพิ่งเจอ
เข้าตลอดปี63
ตลอดปี 63 อ๋อนี่
เรานี่
อ่างน้ำมนต์ น้องแวงม่วงแค่นี้
ผู้บอกพระอาจารย์เพิ่นแน่ว่ามุเจ้ามีหม่องใด
อ่างน้ำมนต์น้องแวงม่วง
อ่างน้ำมนต์หนองแวงม่วง
แน่ อืม
เฮ็ดมาตั้งแต่ปี 63
ซื้อวัด ได้ออกได้บ่ครับซื้อวัดนี่ บอกซื้อวัดได้บ่
เอาซ้ำนี่แหละเอาซ้ำวัดหนองแวงม่วงนี่ก็พอแล้ว
เอาวัดหนองแวง
เป็นวัดหนองแวงม่วงเลยเนาะ
แค่นี้พอเนาะปู่เนาะ
วัดหนองแวงม่วงเนาะ
ครับ
ที่แรกพ่อผมสิบ่ขึ้นเพราะว่าผมบ่ได้ถามก่อนผมก็เลยขึ้นแค่ว่า อ่างน้ำมนต์หนองแวงม่วงคือ ผมบอกคำว่าวัดลงหัน
แม่นเอาหนองแวงม่วงกับพ่อนะ
ปี 63ถูกมาทั้งปี
ครับ
อ่างน้ำมนต์หนองแวงม่วง
ถูกมาทั้งปี36
แล้วแต่
63
63 63ไม่ได้ 36เนาะ
3
พี่บอกหวยผมเหรอ
ไม่รู้แล้วก็ สงสัยจะออกมาแล้ว
36ก็เป็นเด็กแล้วเนาะ
สงสัยจะออก36
ครับ
พระอาจารย์ได้จากพรรษาแล้วเนาะครับเนี่ย
โอ้ยบ้านโดนเลย7-8 พรรษา
โอ้7-8 พรรษา
ครับ
7-8 พรรษาแล้ว
บ่เป็นหยังดอกแนวนี่บ่ต้องไปหาหรอกบ่ต้องไปหาข่อยดอกแนวนี่เนาะ
ครับ
ว่านั่นอะไร ถ้าโยมสิมาแก้ข่อยเฮ็ดพิธีกรรมอิหยังข่อยมาถ่ายรูปข่อยเซาเฮ็ดเลยดิ
อ๋อ
แม่นสินอนซักอยู่ข่อยก็บ่เฮ็ดให้ข่อยอย่างนี้เลย
ครับ
เพราะว่าข่อยเคยโดนไง
ไม่โดนผม
ครับ
เคยโดนแบบว่าย่ามข่อยอาบน้ำมนต์หรือว่าถอดของให้คนเขาเจ้าถ่ายรูปข่อยลงเฟซ
โอ
ครับ
้
ข่อยเฮ็ดให้หมดขอแต่ว่าอย่าขออย่างเดียวอย่าเอาข่อยไปลง
ได้เก็บภาพ
ดวงเขาอย่างนี้
บ่มีเจตนาจะเฮ็ดเป็นตัวเลขบ่ได้มีเจตนาว่าจะเฮ็ดเลขให้ผู้ใด
เพราะ ครับ
ครับ
เพียงแค่ว่าสวดเจริญพุทธมนต์
ครับ
เจริญพุทธมนต์ธรรมดาบ้านเฮาเนี่ยล่ะนะเพื่อจะเป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนี่ล่ะ
ครับ ครับ
แต่ว่าขี้เทียนเพิ่นสิไปจังใดมันก็เรื่องของเพิ่น
เรื่องของเพิ่น แต่ว่าผู้มองเป็นโชคลาภก็ไปอีกอย่างหนึ่ง
ผู้มองเป็นโชคลาภก็เรื่องของเพิ่นเมื่อกี้หมู่เฮ็ดงานอยู่กกตสารคามเขาเจ้าก็มา
ครับ
เขาเจ้าก็เคยได้เขาเจ้าก็มา
เจ้าเคยได้ก็เจ้าก็มาเออ
บ่หันเขาเจ้าก็ได้ 5 น้อย
ผู้เพิ่นโชค
ครับ
ถือเบิดอยู่เบิดปี5น้อยว่าหั่น
ดีเนาะ คือเบิดปี
งวด5น้อย 2-3 มื้อหันเราถือว่า3มื้อซ้อนละ เอาตัวซื้อตัวเก่านี่ล่ะไปซื้อ เพิ่นก็เลยมาอีกว่าหั่น
ก็เลยเวียนอยู่นี่
มาเบิ่งอีก
มาอีกแล้วกกตสารคาม
อ๋อ
ก็แล้วแต่ผู้ใดสิเบิ่งเป็นตัวใด
ครับ
แล้วแต่บุญวาสนาเขาเจ้า
แล้วแต่บุญแล้วแต่ดวงเนาะ
แต่ว่าเจตนาเขาก็บ่ได้เฮ็ดเป็นเลข
เฮ็ดเป็น
เฮ็ดแค่น้ำมนต์
เฮ็ดเป็นน้ำมนต์แต่เรื่องพุทธมนต์เพื่อให้เขาเจ้าไปกินไปอาบ
น้ำพระพุทธมนต์ ครับ
ไปรักษาซื่อๆเป็นสิริมงคลให้อย่างให้โยมเพิ่น
ครับ กระส่วนมากหรือว่าทั้งหมดเลยกับเจตนาของเพิ่นเป็นสั้นนะครับแต่ว่า
ครับ
คือว่าแล้วเนาะคนภาคอีสานเฮา เดี๋ยวเห็นมาง้อมาแง่งแน่ก็จะไปเด้อ
มันก็อยากไป
คือตัวนั้นตัวนี้เท่านั้นนะก็เลยมันก็เลยเป็นที่นิยม
ขออนุญาตบาดคำเด้อพ่อครู
โอ้ย กลับมากันหลายๆช่องนะครับ
ขอโชคขอลาภให้กับซีแฟนช่อง
โอ้แต่พอสั่งห้องเป็น
เห็นเราว่าเปิดเราเปิดทั้งนี้เนาะ
ครับผม
ดูนะดูก่อน
นะครับผม
ช่วยเบิ่งตัวเลข
เราจะมาส่องตัวเลขหยดเทียนอ่างน้ำมนต์ของ ปู่ หนองแวงม่วงนะครับ เห็นตัวเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันเลยเด้อนะครับแล้วแต่
น้องแวงม่วง
ทุกท่านจะมองเห็นนะครับ
น้องแวงม่วง คุณผู้ชม
เลขอ่างน้ำมูลหนองแวงม่วง
คือ เลข
เห็นตัวไหนเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับตัวเลข
เดี๋ยวเราจะมาส่อง
แต่ละตัวก็
ครับ FC ดูด้วยกันนะครับ
75บ่นะครับ75หรืออะไรเนาะนี่
ม่วงนะครับ
จะมี5มี7มี5มี6บ่
มา
คนกับสร้างเห็น 90ครับ
ครับเบิ่งกันเด้อ
90บ่
ครับคนกับสร้างเห็น
แต่ว่า0ก็เห็นเป็น0หลายตัวอยู่ด้วยนี่
เลขชัดเลย เลขชัดตัวนี้
เอานะครับเด้อนะครับ ให้ทุกท่านแคปหน้าจอเอาไปเบิ้งก็ได้นะครับเด้อ ครับให้แคปหน้าจอไปเบิ้งเอานะครับตัวเลข อ่างน้ำมนต์นะครับ เอาไปได้นะครับเด้อทั้งเพื่อนบ้านนะครับเนาะทั้ง
ทั้งน้อยทั้งเรา
น้อยทั้งลาวทั้งไทยนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดอันนี้ของไทยเด้อครับเด้อครับหวยรัฐ แต่ว่าเพิ่นก็มีคนเอาไปนำไปเล่น เพื่อนบ้านน้ำใดนะครับ
งวดได้แอดอันเนี้ย
อันนี้งวดวันที่1 เมษายน 2564เด้อครับเด้อพี่น้อง
เบิ่งเป็นตัวไหนครับเนี่ย
นะครับผมเห็นเป็น75ครับ
อ๋อ
ศูนย์ก็มี
75 750 นะครับ
75 750หรือ 50 หมดเนี่ย
นี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นเลข7เด้อนะครับนี่ 7 เนาะ
7โอ้ใช่ใช่ 7 7เลยเนี่ย
เห็นคือผมบ่
7ครับ
แม่นอันนี้
และ 5
7 แต่อันนี้5เนาะ
5
6ก็มีแล้วนะ
แต่ว่า6นี่ก็มีเนี่ยม้วนหัวอยู่นี่นะครับ
6ก็มีหัวเนาะ6
ครับวนหัวอยู่นี่แต่ว่านี่ครับ0ครับ0 ติดกันอยู่นี่ครับเด้อ0ตัวนี้ตัวอย่างบู้นี่
ศูนย์
มันเลข4เนาะไม่ใช่40นี่แล้วเนี่ย
40เด้อ
แม่นว่านั่นนะ มันอย่าเด้อปู่เด้อ
แล้วแต่ใครจะมองเห็นเป็นตัวไหนนะครับเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันเลยเด้อนะครับผม
แคปหน้าจอไว้ดูเด้อคุณผู้ชมแคปหน้าจอแล้วก็ขยายดูกับหัวกับหาง วนไปวนมาเพิ่นบอกถูกมาจากงวดแล้วเนี่ย
เอา
เห็นบ่
ทั้ง
อ๋อจะเห็นเป็นตัวไหนกันเนี่ย
มักตัวใดก็ แต่ถ้าให้เบิ่งเป็นตัวเลขดีๆมันก็มี7มี 6มี
มี 7มี7มี6มี5นี่แหละ
มีเลขจากตัว
5มี 0
0
มีเลขจากตัว
มี 0 6 7 5แล้วก็ 0
มี 7 มี5มี6มี0 0มีเลขอยู่4ตัวเนาะมี 7มี6มี5มี0
4ตัว
9ก็ได้
เอาเด้อครับเด้อตัวเลขมีอยู่4ตัว ที่มองเห็นอยู่ขณะนี้นะครับเนาะ อาจจะเป็น7อาจจะเป็น6เป็น5เป็น0นะครับเด้อพี่น้อง ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ ครับเบิ่งเป็นเพียงแนวทางนะครับ
มีโอกาสได้มาส่งให้ FC ได้ชมเด้อนะครับนี่ ก็เบิ่งด้วยกันนะครับเป็นแนวทาง
ยังมีจับเลย
เป็นแนวทาง
พี่พันธุ์สีตาเห็นตัวไหนบ้าง
ครับเห็นเหมือนกันครับ
พอแล้ว
กลางใหญ่ๆก็7นั่นแหละครับเอ้ย
ให้เบิ่งโดนแล้ว
ฮะ
5
นี่ครับเออ
75
FC ช่องตัวเลขก็ตามนี้นะ
75 บ่
75 ชัดมากแต่75นี่ชัดจริงๆแต่เลขศูนย์เลขศูนย์ก็ชัดอยู่
ครับ วั ดหนอง
ชัดไหม
แวงม่วง
ครับเลขศูนย์ชัดอยู่
วัดหนองแวงม่วงนะครับ
775
แล้วหกก็ใช่
หรือว่า 76หรือว่า75 76
จังสี่ทุกวันศีลหรือว่าทุกวันพระนะครับ
00 เอานะครับ
เป็นเห็นจังสี่เราก็มีผู้โชคดีตลอดซึ่งทางอาจารย์เองบอกว่า
แล้วแต่ไผสิมองเห็นนะครับเด้อพี่น้อง นะครับส่วนแอดก็มองเห็นเป็นตามนี้นะครับเนาะ
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้เลขให้หวยนะครับ แต่ผู้ที่มาเบิ่งเพิ่นก็มีโชค
นะครับเด้อครับตัวนี้ให้กลับหัวเบิ้งนะครับเด้อนะครับบ่อยาก
จาก
ให้ทุกท่านแคปหน้าจอให้ทุกท่านแคปหน้าจอไปหมุนเบิ้งเอาเองนะครับเนาะ
หมองนี้นะครับ แทบทุกงวดนะครับที่มาไปเฮ็ด
ให้ทุกท่านไปแคปหน้าจอเบิ้งเอาเองหมุนเอาเบิ้งเอาเองครับหมุนเบิ้งดีๆนะครับ
นะครับแอดมินก็ต้อง มาตามนะครับเพราะว่าได้ข่าวก็ต้องมาตามให้นะครับ ตามที่
ส่วน
ทาง
ตัวเลขอ่างน้ำมนต์นี่ครับมันก็เฮ็ดเข้ามาปี63นี่เข้ามาตลอดนะครับ
อื่นๆนะครับเพิ่นที่ได้นำเสนอไปแอดก็ต้องมาตามให้กับ
ครับตัวเลขปี 63 เข้ามาตลอดเลยนะครับ
FC แฟนช่อง
ปี 64นี่ก็ยังบ่ทันผ่านนะครับเนาะ
เบิ่งไปเรื่อย
มื้อนี้แอดก็ได้มาติดตามนะครับในงวดวันที่1เมษายน
องค์น้ำมนต์นะครับเป็นองค์น้ำมนต์
2564นะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อตัวเลขอยู่ที่อ่างน้ำมนต์นะครับ
เขาอยู่ตลอด
7
ถ้ามักถ้าชอบก็นำไปลงทุนได้นะครับ
บ่
ครับถ้า 7ก็คือ 75นะครับแต่ว่านั้นน่าจะเป็น
ค่อยมีช่องใดมา เป็นข่าว
0อย่างเนาะ00บ่
เอา
เหมือนนะ
ถ้ามักถ้าชอบนำไปลงทุนได้นะครับเด้อพี่น้องตัวเลขคืออ่างน้ำมนต์
ต้อง 06 06นั่นแหละหรือ9นะฮะ เจริญพระพุทธมนต์ทุกวันก็เลยเป็นตัวเลขนะครับแล้วแต่ FC จะชอบนะครับปู่บอกว่าไม่ได้ บอกเลขบอกหวยแต่ว่า FC เห็นมาตลอดเลยถูกมาตลอดนะครับก็เลยปู่ก็เลยให้ แล้วแต่ว่าญาติโยมจะดูนะครับ ปกติแล้วปู่ให้ถ่ายหน้าเราก็ไม่ได้ถ่ายเด้อคุณผู้ชมครับก็ นะครับสาธุสาธุอ่านครับหน้าจออยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปทำเป็นหน้าปกเลย
หน้าปกกระบอกครับ
หน้าปกเลยครับใหญ่ๆนี่แหละ
ครับผมที่อยู่วัดหนองแวงม่วงนะครับผมนะครับท่านเขามาหลายงวดนะครับก็เลย ได้มาตามให้ FC
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
นะครับแฟนเพจคนกับสร้างนะครับ FC อะไรเมืองอยู่เลยครับเมืองที่ของพิจารณาเอา
ครับ
นะครับ เห็นเป็นตัวใดครับเนาะ
คุมทรัพย์พญานาคคุมทรัพย์พญานาคเห็นนี่แหละครับ75ด้วยแล้วก็เพจคุมทรัพย์พญานาคด้วยจะมีอยู่3แนวทางไปติดตามได้เด้อนะครับคุณผู้ชม สาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวยเด้อนะครับเดี๋ยวแอดขอ จบแค่นี้ก่อนเด้อสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
FC ท่านใดที่เห็นเป็นตัวใดก็ ลองวิเคราะห์พิจารณามันครับผมวันนี้มาตามให้นะครับอยู่หนองแวงนางนะครับผมสักทาวา อาจารย์นะครับผมอาจารย์สถานที่มองนี้นะครับผมนี่ครับ หมองเพิ่นอยู่นะครับผมเพิ่นเฮ็ดพิธีนะครับผมนะครับทำมนต์พิธีนะครับสวดมนต์พิธีนะครับผมก็ได้ทำพิธีมานะครับผมก็เฮ็ดเป็นน้ำตาเทียนออกมานะครับผมก็เป็นตัวเลขนะครับตามสถิติที่ คนบอกฟังนะครับผมนะครับคนบอกฟังนะครับผมเพิ่นก็ว่าเขามาหลายงวดนะครับเขาก็เลยได้มาตามน้ำตาเทียนนะครับน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ของอาจารย์นะครับผมนะครับอาจารย์อยู่ที่หนองแวงนันนะครับท่านผู้ชมที่เขามารับชมผ่านทางช่องทางเพจนะครับผมก็ เอาลองไปวิเคราะห์พิจารณามานะครับผมน้ำตาเทียนนี่ก็ออกมาลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนี่ครับรูปร่างออกมาลักษณะแบบนี้ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม